ต้องบอกว่ากล้องหน้าถ้าเป็นตอนเช้านะ เอส ยี่สิบ Series นี่ดีกว่าเลยนะครับ แล้วก็ทำได้ดี แต่ถ้าเป็นตอนมืดนะครับ S สิบ Lite ทำได้ดีกว่า คมชัดกว่า สีก็แบบดีนะครับ แต่ว่าเสียงก็สู้ตัวนี้ไม่ได้หรอก
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับ พบกับการรีวิว Samsung Galaxy S สิบ Lite นะครับ ตัวนี้ซื้อมาตอนเข้า flash sale หรือประมาณสักประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ได้ coin คืนมาด้วย ซึ่งถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยเนาะหักลบกบหนี้ แล้วก็เหลือน้อยมากหมื่นต้น ๆ นะครับ ถือว่าถูกมาก ๆ เลย เปิดตัวมา หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่เดือน January อ่ะ เดือนอะไรอ่ะ มกราใช่ไหมศูนย์ สาม สองพันยี่สิบ เพิ่งเปิดตัวมานะครับ ก็กว่าจะขายกว่าจะใช้ก็ประมาณสัก สี่ห้า เดือนนะเท่าที่ใช้มา ตั้งแต่ย้อนไปดูรีวิวเรานะครับ ตั้งแต่นั้นก็ถือว่าราคาลดลงไปนะครับ แต่ว่าได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงได้แบรนด์ด้วย แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์รุ่นพี่มาได้เต็มมาก วันนี้จะมารีวิวก็คือจะมาคุยบางเรื่องเท่านั้น ว่าในราคาเท่านี้ผมเลือกเอามาใช้เป็นเครื่องหลักแทน เอส ยี่สิบ Ultra นะครับ เพราะว่าด้วยประสิทธิภาพด้วยความที่มันไม่ร้อนชาร์จแบตไวอย่างเงี้ยแบตอึดแบบมันไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเพราะว่าบางทีเราตอบงานมันนานอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็บางครั้งเราใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมันรู้สึกว่ามันร้อนแสบมือมันรู้สึกว่าไม่สบายใจนะครับถ้าไม่สบายใจเราไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยเท่าไหร่เนาะเออประมาณนี้นะครับตัวนี้เปิดขายด้วยกันสามสีเนาะ Prism Black คือสีนี้แล้วก็มี Prism Blue ก็คือสีน้ำเงินอันนั้นสวยเหมือนกันตอนแรกก็จะเอาสีน้ำเงินนะแล้วก็ Prism White สีน้ำเงินเนี่ยสวยเหมือนกันแต่กลัวขายแล้วขายยากเผื่อบางคนไม่ชอบสีน้ำเงินสีดำนี่คลาสสิกสุดละเป็นอย่างนี้เวลาถ่ายรูปมันจะต้องสะท้อนสีอื่นด้วยไงเออประมาณนี้แหละนี่คือสีดำฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะได้ฟังก์ชันแบบแปลกๆด้วยนะตัว เอส สิบ Plus เนี่ยมันจะไม่มีการซูมเสียงแต่ตัวนี้มีซูมเสียงมาให้เหมือน Note สิบ Plus เข้าใจทำนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยจะเป็น Infinity O ตรงกลางจอละนะครับส่วนตัว เอส สิบ Plus เนี่ยจะเป็นตรงตรงขอบขอบจอ ซึ่งเวลาบางทีมันทำคอนเทนต์เนาะเวลาถ่ายเนี่ยมันจะต้องเงยต้องงัดนะครับเพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงมุมขวาตรงนี้แต่ว่ามุมขวามันก็ดีกว่ามุมซ้ายมันไม่ต้องก้มหน้าเยอะมากไม่ต้องเงยงัดหน้าเยอะมากประมาณนี้นะครับตัวนี้ถ้าพูดถึงในราคานี้นะครับผมมองว่ามันคุ้มมากเลยนะได้สิ่งของที่เราต้องใช้คือบางคนต้องใช้ One ยู ไอ จริงๆอ่ะต้อง sync กับใช้ ecosystem ของเขาจริงๆผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวของ Samsung ที่น่าซื้อมากไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือออกมาคุ้มมากเลยนะครับอะไรก็ตามที่ Samsung ทำมาขายออนไลน์อ่ะโดยที่ไม่ขายหน้าร้านราคาจะเปิดมาถูกด้วยนะครับแล้วจัดโปรโมชั่นก็ได้ถูกเข้าไปอีกนะครับในกลุ่มเนี่ยหายากที่เขาจะปล่อยสองรุ่นนี้นะครับคือมันใช้ดีเหลือเกินอ่ะประมาณนี้เนาะคือตัวอื่นมันก็อาจจะใช้ดีแหละแต่ผมไม่รู้นะสองรุ่นนี้มันรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนปล่อยเท่าไหร่มาดูสเปคกันก่อนหน้าจอเนี่ยเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วเป็น Super AMOLED Plus ด้วยซึ่งผมเคยเอาไปเทียบกับตัวพวก เอส ยี่สิบ อะไรต่างๆนานาแล้วนะผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่ถ้าคนทั่วไปใช้เนี่ยแยกแทบจะไม่ออกนะครับคืออันนี้คือ เอส ยี่สิบ Series ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้คือ S สิบ Lite ความสว่างความใสของหน้าจอเคยบอกไปแล้ว มันจะใสกว่า เอ ห้าสิบเอ็ด ใสกว่า เอ เจ็ดสิบเอ็ด คือบางคนบอก เอ เจ็ดสิบเอ็ด มันพอๆกับ เอ สิบ Lite มันพอๆกันครับ แต่เอาจริงๆ ตัวนี้ทั้งใสทั้งเคลียร์กว่า เอาง่ายๆว่าถ้าไม่ไม่ได้มาเคลมว่าเป็นเทคนิคว่าเอ้ยมันไอ้นี่คือจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับหรือจะมาเคลมว่า contrast มัน สองสาม ล้านเนี่ยผมมองว่ายังไงก็มองยากคือด้วยความที่แสงสว่างมันสว่างจ้า สุดๆ แล้วก็จอมันมีความใสมากคุณดูเห็นไหมคุณดูสีขาวดิเฮ้ยอย่าไปโชว์ยอดเงินในบัญชีครับเลยอยู่สอง สองร้อยสามสิบบาทเห็นไหมเนี่ยมันมีความใสเคลียร์อย่างมากนะครับ จอคือถือว่าผมถือว่าท็อปเลย คือผมเป็นคนซีเรียสเรื่องจอนะ แต่ผมใช้ เอส สิบ Plus ผมผมรู้สึกว่ามันโอเคมาก และ feeling การ touch ครับ มันไม่ได้เคลมว่าเป็น Gorilla Glass แบบขั้นเทพอะไรมานะครับ แต่สิ่งที่ Samsung ทำได้ดีตลอดเลยคือการ touch มันรู้สึกว่ามันได้จับมันได้ touch กระจกจริงๆอ่ะ feeling มันดูมันแน่นมันจับกระจกมันแน่นมันให้ feeling ที่ดี คือ feeling touch ที่ดีอ่ะยกให้เลยแล้วราคานี้หาตัวจับยากนะครับ มีก็จะเป็นพวกตัวท็อปที่ลดราคาของแบรนด์อื่นได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่ๆที่ออกมาหาตัวจับยาก ตัวนี้ก็อันดับต้นๆแหละที่แบบ touch ดีๆนะครับ การ touch ดีมากยิ่งผนวกกับ Snap แปดห้าห้า ครับทำได้ดีจริงๆ เป็น Super AMOLED Plus ด้วยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ ตัว contrast นี่จะอยู่ประมาณหลักแสนนะ จะไม่เท่าพวก Galaxy เอส ยี่สิบ Series ตัวนี้จะเป็น สอง ล้านละ แต่ในความที่เราดูพวกโซเชียลโซเชียลเนี่ยผมไม่รู้สึกนะ ผมไม่รู้สึกว่าผมจะหงุดหงิดสักครั้งเลย เอาตรงๆ ผมจับใช้มาประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้ว เพื่อให้มันเรียนรู้แบตก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ดีและเป็นสัดส่วนใหม่ด้วยนะครับ เท่ากับ เอส ยี่สิบ Series ก็คือ ยี่สิบ ต่อเก้า ratio ละของตัวนี้เป็น ยี่สิบ ต่อ เก้า มันยังมีบางตัวนะที่ออกมาปีนี้ยังเป็น สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า อยู่ อันนี้ไม่ซีเรียสอยู่ที่คนจะชอบ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ Galaxy Note สิบ Plus นะครับ ตัวนี้ยังเป็นจอแบบ สิบเก้า ต่อ เก้า อยู่ มันก็จะเก่าไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ความกว้างอันนี้มันจดโน้ตสะดวกไง มันกว้างกว่า อ่ะ แล้วแต่ชอบนะครับ ให้แรมมา แปด กิก แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มันจะเหลือใช้ประมาณสักเนี่ยร้อยหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างจาก Galaxy S ยี่สิบ Series นี่ก็คือมันไม่มี Samsung Pay นะครับ ต้องบอกก่อน ไม่มีตัว Wireless Charge ก็คือการชาร์จผ่านทางฝาหลัง ไม่มี Reverse ตัวนี้มันจะมี Reverse อันนี้มันเอาเอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครที่แบบซีเรียสอะไรเนาะ เนี่ยมันจะมีตัว power share ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะเอานาฬิกา Smart Watch อะไรมาชาร์จได้ ซึ่งถามว่ามันมีมันดีไหมมันดี แต่ว่าคือถ้ามันแลกมาด้วยกับเครื่องร้อนใช่ไหมแล้วเล่นแล้วรู้สึกกังวลเนี่ย ความรู้สึกกังวลเนี่ยผมบอกเลยว่าคนจะเปลี่ยนมือถือง่ายๆนะ อย่างมือถือที่มีกล้องเด้ง หรือเป็นมือถือที่จอเต็มแต่เป็นสไลด์อย่างเงี้ย คนมันมองเฮ้ยมันเป็นนวัตกรรมแรกๆเว้ยแต่พอใช้ไปใช้มา มัน panic ทั้งจะฝุ่นเข้าบ้าง ทั้งจะแบบเฮ้ยมันโดนน้ำหรือเปล่าว่าทั้งแบบสไลด์มาเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันมีผลอย่างมากนะครับทำไม inter brand ถึงซีเรียสเรื่อง dimension มาก ผมเน้นย้ำมาตลอดในการรีวิวมาหลายปีของเราเนี่ยเรื่อง dimension เป็นเรื่องสำคัญมาก แต่บางคนเขาไม่ซีเรียสจริงๆก็ไม่ซีเรียสมันก็ต้องปล่อยไป แต่ว่าบางคนเนี่ยมาทำงานทำอะไรแล้วเนี่ยมันมันมันค่อนข้างซีเรียสนะต้องหาความมั่นคงให้ตัวเอง เวลาเราโตขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีอะไรที่มันมั่นคงอย่างอย่างแบรนด์ที่เป็นชื่อชั้นดีๆเนี่ยมันจะมีความมั่นคง มันจะเหลือไม่กี่แบรนด์หรอกครับทุกวันเนี่ยที่ยังเหลือรอดที่ยังเปิดศูนย์บริการได้อยู่ที่ยังขายกันอยู่เนี่ยมันก็จะเหลือไม่กี่แบรนด์ฉะนั้นคนที่จะเล่นมือถือมานานๆเนี่ยเขาก็คงจะรู้ดีนะครับจุดนี้คือสิ่งที่ทำมาดีตลอดแล้วก็เเดี๋ยวนี้การอัปเดต Samsung นะครับผมสังเกตผมใช้ทั้ง OnePlus ใช้ทั้ง Xiaomi ใช้ทั้ง Samsung นะครับแล้วก็แบรนด์จีนอย่าง Huawei ผมมองว่าตอนนี้ Samsung เป็นแบรนด์ที่อัพ Security Patch บ่อยมากๆ บางตัวของ OnePlus ที่ผมใช้อยู่นะครับยังไม่อัพเลยก็มีคือคือตอนแรกของผมอวยไปเยอะนะเรื่องของ Oxygen โอ เอส หรือการปรับแต่ง ROM ต่างๆ นานานะครับเพราะเมื่อก่อนเราก็ผ่านการทำ dev มาเหมือนกัน แต่พอหลังๆมาเราใช้แบบสำเร็จรูป ผมรู้สึกว่าเขารับผิดชอบได้ดี อะไรที่เขามันไม่ดีเขาก็เรียกเก็บคืนอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะโกหกผู้บริโภคด้วยนะ ผมรู้สึกถึงความจริงใจของเขา ไม่ว่าเราจะทำรีวิว หรือบอกข้อเสียข้อตำหนิไปยังไงเขาก็อ่ะยอมให้บอก เพราะว่ามันส่งผลต่อผู้บริโภค คือถ้ามันไม่จริงใจมันจบไปนานแล้วครับแบรนด์เนาะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้สามารถยัด micro เอส ดี card ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่ามันแต่ว่ามันจะเป็นไฮบริดนะ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีเหมือนกันเลยก็คือมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นตัวท็อปมันจะได้มา ตัวนี้ไม่ได้กันแค่พวกละออง เหมือนที่แบรนด์รุ่นอื่นเขามี แต่ไม่แนะนำให้ไปทำนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมันผ่านทางทดสอบพวกนี้มา แต่เขาไม่ได้เป็น certificate เพราะว่ามันไม่ได้แบบ advance ขนาดนั้น มันก็พอที่จะกันได้สักเล็กน้อยน้อยมากๆเงี้ยแต่ไม่โดนซะดีกว่านะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เป็น ยู เอฟ สองจุดหนึ่ง มันก็ไม่ได้หวือหวาเท่าคนอื่นนะครับ ผมไล่ไปหมดเลยนะครับ กล้องหลังเนี่ย เห็นไหมกล้องหลังเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ตัวนี้สำคัญนิดหนึ่งนะครับ โมดูลเนี่ยโดนฝังเขาเรียกว่าตัวกันสั่นที่เป็น โอ ไอ เอส ก็คือ Mechanic มาเลย แต่ Mechanic ตัวนี้เขาให้ชื่อว่า Super Steady โอ เอส คือมันสามารถกันสั่นได้นิ่งมาก ไม่ว่าคุณจะถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรมอะไรก็ตาม มันไม่ต้องเปิด อี ไอ เอส เลยครับ มันใช้ตัวกันสั่นในตัวเลนส์ของมัน มันก็สามารถทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide แบบ สิบสอง ล้านพิกเซลเป็น gen ใหม่นะครับ เป็น gen ใหม่แบบประมาณนี้เลย แต่ว่าคุณภาพไม่เท่าพวกนี้นะ พวกนี้คุณภาพดีกว่าแน่นอน แต่ผมจะบอกว่าการถ่ายกลางคืนเนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ สี่สิบแปด ล้านของมันเนี่ย เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดแปด ไมครอน ตัวเลนส์ของมันเนี่ยมันมีขนาดความกว้างที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เลนส์มันกว้างมาก ขนาดใช้เลนส์ธรรมดาถ่ายอะยังกว้างกว่าตัวอื่นเลยนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่เลย ปรับ เอช ดี อาร์ เองไม่สามารถที่จะเปิดหรือปิดอัตโนมัติ หรือบางทีหรือเราอยากถ่าย เอช ดี อาร์ ทุกรูปมันไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่มันคำนวณทั้งสิ้นนะครับ เหมือนกับว่ายิ่งทำมาหลังๆเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยไม่อยากให้ปรับอะไรมาก คือยกขึ้นมาถ่ายอย่างเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็คือเซนเซอร์ macro นะครับ ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เนาะ อันนี้ก็ถือว่าถ่ายได้ดีสีสันออกมาดีนะครับ นี่ สาม เลนส์หลักจตุรเทพ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี Samsung ตรงนี้ลำโพงข้างล่าง Type C ตรงนี้ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์แถมมาในกล่องเลย มีหูฟังให้มาให้เลยนะครับ เป็นแบบ Type C นะ ตัวนี้ก็พิจารณานิดนึงมันไม่มีหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ก็ใครที่จะใช้มันก็ต้องไปแปลงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มีไมค์ตัวนี้ มีไมค์ทั้งหมดจากที่ผมดูนะ แงะงัดกัดเกาแล้วมันก็มีแค่ สอง ตัว จริง ๆ แล้วฟังก์ชันซูมเสียงมันควรจะมี สาม ตัวเพื่อจะให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แต่นี้มีฟังก์ชันซูมเสียงมาให้มันอาจจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ที่ทำมาให้มันซูมแล้วมันมีประสิทธิภาพดีคือถือว่ามันใช้ได้แต่มันจะไปสู้พวกโน้ตสิบพัทพวกนั้นไม่ได้ ถือว่ามันมีให้แล้วกัน ตัวเครื่องเนี่ยจับมาได้ค่อนข้างดี มัน หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม ในขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ และบางแค่ แปดจุดหนึ่ง มิลเท่านั้น คือ Dimension เนี่ยต้องขอชมแบต สี่พันห้าร้อย ในขนาดเท่านี้นะ แบรนด์อื่นเนี่ยน้ำหนักเกินนี้ไปแล้วนะครับ เอาแค่ สี่พัน ก็พอ บางเนี่ยไม่ได้บางเท่านี้หนากว่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพูดกันว่าถ้ามันหนาเนี่ยมันจะจัดการความร้อนในการเล่นเกมเนี่ยมันค่อนข้างดี เพราะมันมีมันระบายได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าคุณเล่นในห้องแอร์เนี่ยคุณก็เล่นเกมได้ดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่ใช้แบบในห้องแอร์ใช้ทำงานออฟฟิศซึ่งมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็กันนั้นนะครับเรามาดูการใช้โซเชียลมีเดียคุณเอ้ผมไม่ต้องห่วง Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ มันลื่นไหลอยู่แล้ว Spoke Dark s w i v แล้วก็มาดูฟีเจอร์กันนะครับ อย่างที่ผมบอกไม่มี Power Share แต่ว่าลิงก์กับ Windows มีเหมือนกันนะครับ กับตัวซีรีส์ เอส ยี่สิบ ซีรีส์ Smart View นี่มีเหมือนกันตัวนี้สำคัญมาก ใครที่อยู่ในสังคมที่เขาใช้ Samsung ในออฟฟิศเนี่ยคุณสามารถสั่งงาน สั่งบังคับหน้าจอได้ มันก็ดีไม่ไม่ต้องไปโหลด TeamViewer นะครับ คือมันเป็น Ecosystem ของเขามาให้ มีนั่นนี่นู่น คือแทบจะเหมือนกันหมดเลยโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยมีมาให้ ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้ก็อ่า Galaxy M จะไม่มีโฟลเดอร์ที่ปลอดภัยมีมาให้นะครับ Dolby Atmos มีมาให้ เอ็น เอฟ ซี มีมาให้ แต่ไม่มี Samsung Pay นะต้องบอกก่อน Music Share ก็มีมาให้ ต้องไปดูว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ไหนเราได้ใช้ ส่วนรูกล้องนะครับ ตัวนี้จะพอๆกับ Note สิบ Plus เลย S สิบ Lite รูกล้องจะเท่ากับ Note สิบ Plus แต่ว่าจะใหญ่กว่า เอส ยี่สิบ Series นะครับ เอส ยี่สิบ Series นี่จะเล็กมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมในการทำแบบใหม่นะ ให้กล้องมันเล็กมากๆเลย แต่ว่ากล้องหน้าตัวนี้ก็ดีนะ ให้มาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ ถ่ายได้ดีกว่าตระกูล เอส ยี่สิบ Series แน่นอน ถ่ายวิดีโอได้ดีกว่า เรื่องโซเชียลเนี่ยผ่านไปนะครับ ผมค่อนข้างพอใจ ตัวขอบเนี่ยคุณสามารถดึงออกมาอย่างนี้ได้พี่น้องนะครับ แล้วมันก็ปัดได้ไหมเป็นแอปพงแอปแพรอย่างที่ผมบอกไปผมชอบแอปแพรของเขามากเนี่ยแก้ไขได้ครับ นี่สร้างแอปจับคู่คืออะไร คือการทำที่มันมันเจ๋งมากนะ ตรงนี้ผมชอบ คุณจะเปิดเอ่อเป็น YouTube ใช่ไหม แล้วก็เป็นอ่ะเป็น YouTube เป็น Facebook เรียบร้อยครับ คุณกดแค่นี้ฮะปึ๊กเนี่ยคุณกดอ่ะสมมุติว่าคุณเล่นเล่นอยู่ใช่ไหมมันจะใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ลากมาปุ๊บมันก็เป็นสองอัน สมมติว่าคุณจะดู YouTube เล่น Facebook ไปด้วยเห็นไหมขึ้นมาละแล้วมันทำงานลื่นไหลครับ ที่สำคัญการที่เป็น Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ มันใช้พวก Secure Folder ได้รวดเร็ว คือถ้าเป็นพวกเนี้ยครับใช้แล้วมันจะแบบกุ๊กกุ๊กกิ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 ๊กกุ๊กกุ๊กอะเข้าใจป่ะนึกว่าไก่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กประมาณนั้น แต่ตัวนี้คือใช้ได้รวดเร็ว คือมันเป็น Snap อ่ะมันมันค่อนข้างจะ compatible ได้ดี เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใช้เปิดหลาย ๆ แอป แล้วไปเข้าที่ Secure Folder แล้ว Secure Folder มีแอปเยอะ ๆ มันก็มีอาการเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่แบรนด์นี้ คือมันมันมันเป็นทุกแบรนด์นะครับ จะมีอาการแบบ lag ๆเล็กน้อยนะครับ ถ้าเปิดเยอะ ๆ มันเป็นแน่นอนอ่ะ ทีนี้เรื่องเสียงลำโพงเนี่ยมันเป็นพอใช้ได้นะครับ ถ้าไปเทียบกับ เอส ยี่สิบ Series เนี่ยผมให้มันสักคะแนนสักประมาณ สี่ เต็ม สิบ ของ เอส ยี่สิบ Series คือราคามันห่างกันเป็นครึ่งนะครับ อย่างถ้าจะเอาหน้าจอที่มันเท่า s10lite ใช่ไหมมันจะได้ประมาณ เอส ยี่สิบ Plus เนี่ยแหละ หน้าจอมันจะพอๆกัน ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น หน่อยๆใช่ไหมตัวนี้มันแค่หมื่นตอนเปิดมาแค่หมื่นหกหมื่นเจ็ดอะตอนแล้วราคาแข่งกันนะ ประมาณนั้นเองมันคือมันคนละครึ่งกันเลยนะครับ มันทำได้ดีมาก ส่วนการใช้งานบนหน้าจอเนี่ย เท่าที่อัปเดตมานะครับ การแตะบนหน้าจอเนี่ยบางครั้งมันก็ ไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นไร คือถ้าใช้เป็นวันวันหนึ่งเนี่ย บางทีมันก็ถ้าจะให้มันติดง่ายๆนะครับ ผมแนะนำให้เคาะนี่เคาะเสร็จปุ๊บสแกนอย่างเงี้ยติดไว แต่ถ้าเกิดคุณจะสแกนจากกันเนี่ยคุณต้องเล็งดีมากๆเนี่ยเห็นปะมันไม่ค่อยติดนะครับ คืออันนี้รู้สึกหงุดหงิดต้องบอกตามตรงว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วบางทีมันติดด้วยนะ มันติด แต่ว่าสแกนไม่ติดไม่รู้ไปอ่านลายนิ้วมือใครก็เราคนเดียวเนี่ยเมมลายนิ้วมือไว้ อันนี้คือจุดที่ซีเรียสแต่จอมัน touch ดีจริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใส่ในกระเป๋ากางเกงครับแบบปิดจอเงี้ยมันจะชอบแบบไปสแกนนิ้วมือเองเว้ยคือมันไปถูกางเกง ซึ่งตัวอื่นมันไม่เป็นตัวนี้ปิดทำยังไงก็ไม่ได้ครับมันมันไปถูมันเอง มีทางเดียวคือหันมันออกแล้วก็ใส่คือปกติตามธรรมชาติมนุษย์อ่ะมันต้องหันด้านนี้ใช่ไหมยัดใส่กางเกง ใครมันจะเอาด้านนี้หันออกใช่ไหมถูกต้องปะเนี่ยคือสิ่งที่บางทีเราเอ้ามันโดนแบนละมันแบบมันมันมัน touch มันเอง มันก็จะเป็นบ่อยนะครับมันเป็นบ่อย ก็ถ้าจะไม่ให้มันเป็นต้องไปปิดการสแกนนะครับไปใช้สแกนอย่างอื่นแทนแล้วกันประมาณนี้เนาะอันนี้คือจุดที่รู้สึกว่าหงุดหงิดจริงๆ ทีนี้มาเรื่องของการเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Samsung ที่เล่นเกมได้ดีมากดีมากของ Samsung นะแต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นที่ rate ราคานี้ก็ยังถือว่าดีมากถ้าไม่ไปนับพวก Black Shark พวกนี้คือตัวอื่นอ่ะมันเล่นดีจริงแต่แต่ให้มัน touch ดีให้อะไรผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะ touch ดีนะผมให้สักประมาณแปดเต็มสิบของราคานี้เลยแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นนานๆนะครับแล้วไม่ได้เล่นในห้องแอร์แล้วใช้ สี่จี เนี่ยมันจะเครื่องร้อนเร็วเพราะว่าด้วยเครื่องที่มันบางมากเลยครับคือ Samsung เนี่ยไม่ได้จะทำมาแบบเล่นเกมจ๋าๆเครื่องหนาๆอย่างเงี้ยมันเป็นรุ่นที่มันเป็น fashion phone ไปในตัวนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมได้ดีฉะนั้นถ้าจะเล่นในห้องแอร์เนี่ยมันเหมาะมาอย่างมากเลยมันเล่นแบบ สามสี่ เกมติดๆเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างโอเคแต่ถ้าไปเทียบกับรุ่นอื่นรุ่นอื่นจัดการดีกว่านะอันนี้ต้องบอกกันตามตรงนะครับถ้าไปใช้ สี่จี เนี่ยก็จะร้อนเร็วกว่าคนอื่นสักประมาณนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้ซีเรียสหรอกก็พูดถึงว่าเอาไลฟ์สไตล์ผมผมไม่ได้เล่นเกมแบบติดต่อกันนานๆแบบอย่างมากสุดสามเกมผมเบื่อละ อาร์ โอ วี สามเกมติดเนี่ยผมตีไปให้สักเกมละสิบห้านาทีสี่สิบห้านาทียังโอเคยังเล่นได้อยู่แต่ถ้าไปไกลกว่านั้นนะผมว่าจะมี frame rate ตกแล้วนะครับส่วน พับจี พวกนี้ส่วนมากคนเขาจะเล่นปรับต่ำใช่ไหมแล้วก็ frame rate สูงสุดอย่างเงี้ยเล่นโอเคเลยเพราะว่า touch touch มันค่อนข้างโอเคด้วยนะครับ touch มันค่อนข้างโอเคสักประมาณแปดเต็มสิบแล้วกันเรื่องเกมเนี่ยผมผมว่าผ่านไปเลยเล่นในห้องแอร์นี่ถือว่าแนะนำอย่างมากนะครับถ้าไปเล่นข้างนอกที่ใช้ สี่จี เนี่ยมันก็จะร้อนแต่ตัวนี้คือมันแลกมาด้วยแบตมันอึดด้วยไงแบตมันโคตรอึดเลยแล้วมันชาร์จแบตไวมากนะครับมันชาร์จแค่ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงห้านาทีชั่วโมงสิบนาทีเนี่ยแบตเต็มร้อยละในปริมาณ สี่พันห้าร้อย และ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยคือ Samsung จะไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มาแบบ สี่สิบ หรืออะไรบางแบรนด์ใน สี่สิบ วัตต์จะชาร์จเต็มพอๆกันนะแต่ครึ่งชั่วโมงเขาจะชาร์จไวกว่าแต่ตัวนี้ก็คือจะไปเรื่อยๆถ้าชาร์จศูนย์ถึงร้อยเต็มเท่าๆกันเนี่ยแบรนด์นี้ถือว่าเร็วแต่ถ้าชาร์จเอาแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะมันถือว่าช้ากว่าคู่แข่งครับแต่ไม่ได้ซีเรียสครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็ได้ประมาณสัก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าใช้ได้นะชาร์จเต็มชั่วโมงสิบนาทีพอๆกับแบรนด์อื่นเลยที่ให้ประมาณสี่สิบวัตต์อะไรเงี้ยประมาณหัวเว่ยอะไรเงี้ยเท่าๆกันผมไม่ซีเรียสเอางี้ดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ได้ครบวันเรื่องการซีเรียสแบตเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะครับถ้ามันอยู่ได้ครบวันแล้วเราชาร์จทีเดียวตอนนอนเนี่ยชาร์จไวแค่ไหนมันจะไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่ามันใช้แค่เช้าถึงเย็นแล้วมันชาร์จทีเดียวเข้าใจใช่ปะตอนนอนหรือตอนที่เรานั่งเล่นคอมเล่นอะไรเนี่ยผมก็จะชาร์จไว้อันนี้คือไลฟ์สไตล์ผมผมไม่ซีเรียสประมาณนี้มาดูเรื่องกล้องถ่ายภาพกล้องถ่ายภาพนี่ผมประทับใจอย่างมากเลยนะครับโหมดกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านถ่ายได้ค่อนข้างดีแต่มันจะอมแดงฉะนั้นมันจะมีโหมดให้คุณปรับในนี้คุณเข้าไปในนี้ครับคุณไปเลือกโหมดปรับที่มันเป็น Selfie Tone เนี่ยคุณจะปรับเป็นอบอุ่นก็ได้นะครับหรือจะเป็นไออุ่นนะ original อันนี้ผมปรับเป็น original นะ เพราะว่าผมชอบอมชมพูอยู่แล้วนะ แต่ถ้ากดคุณไปเทียบกับ เอส ยี่สิบ Series เนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้มันจะอมแบบสีแบบเหลืองๆใช่ไหม เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยแต่ถ้าในสภาวะแสงยากๆเนี่ยก็สู้พวก เอส ยี่สิบ Series ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูแล้วกัน แต่ผมชอบยิ่งเป็นตอนที่แสงน้อยครับ ตัวนี้กินขาดเลยนะครับ คือตัวนี้มันจะเหมือนตระกูล A อ่ะกล้องหน้ามันจะเหมือนตระกูล A ตระกูล A คือกล้องหน้าจะดีกว่าตระกูล S อย่างเช่น เอ ห้าสิบเอ็ด เอ เจ็ดสิบเอ็ด อะไรพวกเนี้ยมันจะดีกว่าตระกูล S เวลาถ่ายแสงน้อย รายละเอียด detail มันจะเก็บดีแต่ในขณะเดียวกันตระกูล S ยี่สิบ Series เนี่ยเวลาถ่ายมามันจะเป็นแบบมันเป็นเละๆมันจะเกลี่ยหน้าเป็นแบบเละๆไปเลย มันจะแบบเละแต่ตัวนี้คือชัดนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะกล้องหน้า แต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้าถ่ายกล้องหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของ detail อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู detail นะจะได้จบๆรู้ๆไปอ่ะเดี๋ยวคุณดู เอส ยี่สิบ Series นะครับด้านซ้ายมือ เอส ยี่สิบ Series เห็นไหมว่าผมเนี่ยมันจะเห็นไหมมันจะเก็บ detail เห็นปะเห็นผมเห็นอะไรอยู่แต่นี้มันจะมืดไปกับหลังคารถ อันนี้คือตอนเช้านะครับแต่ตอนมืดเนี่ยผมบอกเลยว่าแพ้ s10lite คือผมว่ามันทำกล้องมาได้ดีมากยิ่งอัปเดตยิ่งดีอ่ะประมาณนี้นะกล้องหน้านะผมผมให้มันดีเลยนะ ในโดยรวมรวมวิดีโอด้วย แล้วก็ฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ได้อัปเดตมาใหม่นะครับจะมี Single Take เหมือนกับ เอส ยี่สิบ Series เลย Single Take คืออะไร คือการที่มันถ่าย moment อะไรเร็วๆ สมมติดาราเดินผ่านเนี่ยคุณกด Single Take ครับกดทีเดียวปึ๊บคุณสาดเลยป๊าบคือ ซี พี ยู มันไหวไงเนี่ยมันก็จะประมวลผลมันก็จะได้รูปมาเห็นไหม อันนี้คือผมสาดแป๊บเดียวมันจะได้มา สาม รูปอ่าเห็นไหมมันก็จะมีฟังก์ชันที่อัปเดตมาเหมือนกัน แล้วก็โหมดกลางคืนก็จะใช้ได้ทั้งเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์หลักด้วยอ่ะอันนี้ใช้ได้หมดเหมือนกันนะครับกล้องหน้าก็ใช้ได้นะครับโหมดกลางคืนก็ใช้ได้หมดเลยอ่าประมาณนี้นะมาดูอื่นๆนะครับตัวนี้ก็มี Super Slow Motion มาให้นะครับเป็นแบบ เก้าร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส ซึ่งอันนี้ใช้งานไม่ได้จริงนะครับแต่ Slow Motion เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองถ่ายดูนะครับปึ๊บตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้จะให้มาเหมือนพวก iPhone เลย คือมันใช้ในงานได้จริงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะครับ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส เอาไปขยายได้ มันก็จะให้มาเหมือนรุ่นพี่มันเลยนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเขามีโหมด Pro Video ที่อัปเดตมาให้เหมือนกัน แต่มันจะไม่สามารถปรับอะไรได้ละเอียดเห็นไหมว่ามันขาดอะไร มันขาด auto focus นะครับ มันขาด speed shutter แต่ white balance เนี่ยมันตั้งได้นะ ก็คือถือว่าโอเค ถ้าเกิดว่าคุณจะไปถ่ายแบบในสตูดิโออ่ะ เพราะว่าวิดีโอตัวนี้มันมันใช้ได้เหมือนกันเลย มันก็จะตั้ง white balance กับ ไอ เอส โอ ได้นะ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่ speed ตั้งไม่ได้ ตัวนี้ก็การกระพริบอะไรก็ต้องดูกันเอาอีกทีหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ใช้หรอกมั้งคนทั่วไป แต่ว่าตัวนี้ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมถ่ายที่สตูหลายหลายคลิปอยู่นะ ที่ถ่ายโดย เอส ยี่สิบ ก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอแบบไร้โฟกัสก็มีนะครับ นี่อัปเดตฟีเจอร์มาใหม่ มันจะมีเหมือนตัวพี่เลยวิดีโอแบบไร้โฟกัสก็คือว่าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแบบวิดีโอทำมาได้ดีกว่าเดิม เมื่อก่อนเนี่ย Samsung ทำวิดีโอแบบไร้โฟกัสได้แย่มากนะครับ แย่จริงๆขนาดตัวท็อปก็ทำแย่ก็อัปเดตเข้ามาเรื่อยเปื่อยก็ทำได้ดี เอ อาร์ Doodle มีเหมือนกัน Super Steady ตรงนี้เห็นไหมแต่ว่า detail อ่ะมันสู้ของ เอส ยี่สิบ Series ไม่ได้ คุณดูแค่ลายโต๊ะก็พอ เห็นป่ะว่าด้านเนี้ย s10lite เนี่ยรายละเอียดมันมันเละเทะหมดเลยนะครับ แต่ เอส ยี่สิบ Series เนี่ยเห็นปะลายโต๊ะชัดเลยนะครับ เพราะว่ากล้อง Ultra Wide มันค่อนข้างดีมากนะครับ เอส ยี่สิบ Series อันดับท็อปของโลกเลยกล้อง Ultra Wide มันประมาณนี้ แล้วก็การซูมเนี่ยมันทำได้ยากนะ จะซูมสองเนี่ยด้วยความที่มันไม่มีเลนส์ซูมมันต้องมากดตรงนี้เลื่อนนะเห็นไหมมันก็จะมีตัวคูณขึ้นมา นะ เห็นไหมตัวคูณขึ้นมาข้างล่าง ซึ่งมันมันทำแล้วค่อนข้างยากนะครับ ซูม สอง ก็ยังพอรับได้นะครับ ประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่ตัว เอส ยี่สิบ Series ไม่มีแต่ตัวนี้มีก็คือ macro ครับ macro ตัวนี้ สามถึงห้า เซนแล้วสีออกมาค่อนข้างดีด้วย ประมาณนี้ มาดูรูปของกล้องหลักนะครับ กล้องหลักเนี่ยถ้าเป็นตอนเช้านะครับ ตัว S สิบ Lite เนี่ยจะถ่ายได้ไม่สู้ เอส ยี่สิบ Series ซึ่งมันแน่นอนราคามันต่างกันเป็นเท่า แต่ว่าเอามาแต่งต่อเพิ่มได้ไหมทำได้ คือมันถ่ายตอนเช้าเนี่ยพวกท้องฟ้าหรือ Dynamic Range มันยังมันยังทำได้ไม่ดีเท่า แต่มันถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการถ่ายท้องฟ้าอะไรในประเทศไทยเนี่ย Samsung เอส ยี่สิบ Series เนี่ยมันเป็นเอกฉันท์อยู่แล้วว่าถ่ายมาได้ค่อนข้างโอเคมากนะครับแบบ blind test เรา blind test กันไปแล้วก็มีแต่คนเลือกนะครับ ผมเอาง่ายๆนะครับรูปแบบเห็นไหมสีมันจะแบบใสเคลียร์กว่าเนี่ยฮะสีมันจะแบบหวานใสเคลียร์กว่าด้านซ้ายนะ มันจะหวานใสเคลียร์เลย ตัวนี้ก็ยังไม่หวานเท่านะครับ สีมันก็ยังแบบตุ่นๆหน่อยนึง แต่มันปรับได้ไหมกดนี่ฮะ แล้วแกลเลอรี่มันมีมาให้เหมือนตัวรุ่นพี่เลยก็คือสามารถปรับแบบอัตโนมัตินี้ได้ฮะเดี๋ยวคุณดู ประมวลผลให้เสร็จอะเห็นปะเห็นไหมหวานขึ้นเลย กดอัตโนมัตินิดเดียว จึ๊บเห็นไหมหวานขึ้นเลยนะครับ หรืออันนี้ก็ได้อัตโนมัติเนี่ยเห็นปะสีมันดีขึ้นเลยเห็นไหมจากสีแบบตุ่นๆซีดๆมันก็จะมีอันนี้มาให้นะครับแกลเลอรี่ที่สามารถแต่งได้พอๆกับรุ่นพี่แหละ แล้วก็พอถ่ายกลางคืนครับ ผมบอกเลยว่าทำไมผมไม่รู้นะ ผมชอบ S สิบ Lite มากกว่า คือด้วยการที่มันมีเขาเรียกว่าอะไร Super Steady โอ เอส ของมันอะมันทำภาพกลางคืนได้ค่อนข้างชัดนะครับ คือภาพกลางคืนเนี่ยแสงน้อยมันต้องอาศัยถ้ายิ่งนิ่งนะนิ่งปุ๊บถ้ามือเราสั่นน้อยอะภาพมันจะชัดนะครับถ้าถ่ายกลางคืนอะคือเดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมผมชอบ S สิบ Lite มากกว่าในบางรูปด้วยนะ ต้องบอกก่อนว่าโอเคมันสู้ เอส ยี่สิบ Series ไม่ได้หรอก แต่ว่าดูอย่างรูปนี้ฮะ คุณดูดิ อ่ะเดี๋ยวผมซูมล้อให้ดูนะฮะ นี่คือการที่มันยกขึ้นมาถ่ายได้ง่ายมากเลยนะครับ ล้อมันคมชัด แต่ว่า detail สีสันเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้หรอก แต่โหมันผมว่าหนาวดีกว่านะครับแอร์หนาวมากตอนนี้ <laughs> ประมาณนี้ แล้วผมจะให้ดูตึกที่ผมไปถ่ายมา คุณดูครับ ถนนยังคมเลยอะ เห็นไหม เนี่ยแต่มันอาจจะแบนกว่าหน่อย แต่ว่า detail มันผมชอบมากกว่า ผมชอบ S สิบ Lite มากกว่านะครับ คือ detail มันดี นอกนั้นคุณเอาไปแต่งสีเอา เจ๋งเลย เป็นมือถือที่กล้องดี คือสมมุติว่าตอนเช้ามันสู้ไม่ได้คุณก็ไปแก้ในแกลเลอรี่นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ออกมาเทพเลยใน เอส ยี่สิบ มันมันดีกว่าอยู่แล้ว ราคามันห่างกันนะ แต่ถ้าคนอยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็ไปแต่งเพิ่มแต่งอะไร ผมว่ามันก็เป็นกล้องที่โคตรโหดเนี่ย แล้วก็ทีนี้มาดูเรื่องของ Portrait ด้วยความที่ S สิบ Lite อ่ะมันไม่มีเลนส์ depth ปกติเนี่ย Samsung จะใส่เลนส์ depth มา ห้า ล้านใช่ไหมตัวนี้ตัดออกใส่ macro แต่ใช้ซอฟต์แวร์ช่วยในการถ่าย depth ซึ่งสีที่ออกมาเนี่ยจะแตกต่างจาก เอส ยี่สิบ Series นี่ผมขอเทียบกับ เอส ยี่สิบ Series นะ ตัวนี้มันจะออกมาโทนแบบนุ่มนวลออกเหลืองๆ โอเค ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะออกแบบขาวอมชมพูหน่อยๆ แต่สี skin tone จริงๆเนี่ยตัว เอส ยี่สิบ Series มันดีกว่าอยู่แล้วครับ มันมีชีวิตชีวามากกว่า แต่นี่ถามว่ามันปรับได้ไหมก็อย่างที่บอกอะปรับไปเอาให้หวานหน่อยอัตโนมัติหวานขึ้นไหมหรือว่าจะปรับเนี่ย auto เอา ชึบก็หวานขึ้นนะเห็นไหมก็ดูดีนะครับถือว่ามันต่างกันที่โทนแต่ว่าเบอร์เนี่ย Samsung ทำซอฟต์แวร์เบลอมาได้ค่อนข้างดีคือใช้ได้เลยถ่ายแบบอยู่อะเอาอยู่เลยกล้องนี่ถือว่าดีมากนะครับอัพยิ่งอัพยิ่งดีแต่ว่ามันจะมีเรื่องการเก็บท้องฟ้าอะไรที่ไม่ได้ดีเท่าตัวใหญ่เนี่ยสีท้องฟ้าสีต้นไม้มันจะหวานกว่ามีมิติกว่านะครับไหมมีมิติกว่าแน่นอนเซนเซอร์มันใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์เทพทีนี้มันเรื่องของวิดีโอวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่ากล้องหน้าถ้าเป็นตอนเช้านะ เอส ยี่สิบ Series นี่ดีกว่าเลยนะครับแล้วก็ทำได้ดีแต่ถ้าเป็นตอนมืดนะครับ S สิบ Lite ทำได้ดีกว่าคมชัดกว่าสีก็แบบดีนะครับแต่ว่าเสียงก็สู้ตัวนี้ไม่ได้หรอกกล้องหลังเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีนะโอเคมันสู้ เอส ยี่สิบ Series ไม่ได้ผมมามาเทียบกันนี่ราคามันห่างกันเยอะนะครับแต่มันทำได้สักประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่ามันเลยราคาที่จะต้องทำมาแล้วอ่ะมันถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับพอมาใช้แบบวิดีโอแบบ สี่ เค หกสิบ กล้องหลังคือ เอส ยี่สิบ Series เนี่ยมันจะสามารถเปิดตัวนี้ได้ถ้าเกิดคุณมาโหมดวิดีโอนะครับเนี่ยมันจะเปิด อี ไอ เอส ได้ใช่ไหมความเสถียรวิดีโอเนี่ยแต่ว่า S สิบ Lite เวลาเราปรับแบบกล้องหลังนะครับ สี่ เค หกสิบ ปุ๊บความเสถียรวิดีโอมันปรับไม่ได้ไหมกันสั่นตรงเนี้ยมันปรับไม่ได้ตัวนี้ยังมีกันสั่นให้อยู่คือสามารถใช้ อี ไอ เอส ได้ถึง สี่ เค หกสิบ เลยซึ่งถือว่าโหดมากนะครับแต่ว่าการถ่ายแบบมี อี ไอ เอส เนี่ยมันจะรู้สึกว่าถ่ายตอนมืดนะหนึ่งมันแคบลงสองมันจะมีแบบภาพซ้อนเล็กๆซึ่งอันนี้รำคาญมากนะครับปกติผมถ่ายวิดีโอผมปิดเลยนะผมไม่อยากได้ภาพซ้อนนะครับฉะนั้นถ้าปิดแข่งกันนะครับผมว่า <laughs> S สิบ Lite เนี่ยมันทำได้ดีมากคือด้วยเลนส์ที่มันมีกันสั่นในตัวที่เป็น Steady โอ เอส เนี่ยมันทำให้การกันสั่นวิดีโอแบบ สี่ เค หกสิบ เฟรมทำได้ดีด้วยเปิดไม่เปิดไม่รู้ผมไม่เปิดอยู่แล้วเพราะว่ามันมันมีความซ้อนน่าจะทุกแบรนด์นะทุกแบรนด์ iPhone ก็เป็นนะครับมันจะมีภาพแบบตึกตึกตึกซ้อนซ้อนหน่อยๆซ้อนแน่นอนนะครับซึ่งเวลาผมถ่ายวิดีโอผมจะปิดนะครับผมจะปิดหมดเลยในสตูเราปิดหมดเลยนะเวลาเราเอาพวกนี้ไปถ่ายวิดีโอข้างนอก สี่ เค หกสิบ เวลาใส่ฟุตเราก็ปิดเพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีการซ้อนซ้อนซ้อนซึ่งไอเนี้ยผมถือว่า S สิบ Lite เนี่ยทำได้โอเคมากๆเลยกับวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับสามารถถ่ายได้แต่กล้องหน้ามันถ่ายได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ นะได้ประมาณนี้ แค่นั้น แล้วก็ไม่สามารถเปิด เอ ดี อาร์ ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนตัวรุ่นพี่มัน รุ่นพี่มันเปิด เอ ดี อาร์ ถ่ายวิดีโอได้นะ อันนี้อยู่ที่ชอบ ส่วนตัวผมไม่เปิด เอ ดี อาร์ เวลาถ่ายวิดีโออยู่แล้ว แต่มันจะมีจุดบอดก็คือว่าเวลาเราถ่ายย้อนแสงอย่างเงี้ย มันจะไปสู้ตัวพวกที่มันเปิด เอ ดี อาร์ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ ไม่ใช่แค่รุ่น เอส ยี่สิบ นะ รุ่นอื่นเหมือนกัน มันสู้ไม่ได้ แค่นั้นเอง ฉะนั้นก็ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าจากการที่ถ่ายย้อนแสงเนี่ยผมก็ยังพอรับได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกหงุดหงิดนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณจะถ่ายส่งงาน ตัวนี้มันถ่ายสีแดงค่อนข้างเพี้ยนนะครับ คือมันไม่ได้เพี้ยนเยอะมาก แต่ถ้าเกิดจะส่งเป็นสีแดงเนี่ยมันจะเพี้ยนเป็นส้มเป็นอะไรไป ก็ต้องไปปรับกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันบางครั้งมันเสียเวลานะครับ นี่คือจุดพิจารณาของมัน แล้วก็โหมดกลางคืนเนี่ยนานมากบางที หกเจ็ด วินะครับ มันนานมาก แต่ปกติผมไม่ใช้โหมดกลางคืนอยู่แล้ว เพราะว่าตัวของมันเนี่ยมันมี Super Steady โอ เอส ในตัว มันดีกว่า Note สิบ Lite ตรงนี้แหละ Note สิบ Lite คือมันมันไม่มีตัวกันสั่นที่โหดขนาดนี้ ตัวนี้คือกดมาตอนกลางคืนคือกดมาแบบโง่ๆนะ คนใช้ทั่วไปกดมาภาพยังคมเลย ภาพตอนกลางคืนนะแต่ถ้ายิ่งมือนิ่งก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็แบตอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวเราเปิด Screen On Time ให้ดูว่ามันอยู่ได้ขนาดไหน อันนี้ผมยังอยู่ในการเรียนรู้อยู่นะ อยู่ที่ยอมรับมัน นะฮะแบตเตอรี่เอ้าทำไมมันไม่เรียนรู้แล้ววะตอนแรกมันยังเรียนรู้อยู่เนี่ยการใช้แบตเตอรี่ผมว่าผมเปิดได้ประมาณ on screen on time ได้ แปด เก้า ได้นะ แปด ชั่วโมงได้เลยโอเคนะแบตอึดนะครับถ้ามาเทียบกับตัวซีรีส์ top top เนี่ยอึดกว่าแน่นอนนะครับผมใช้แล้วรู้สึกประทับใจเอางี้ดีกว่าใช้เช้าถึงเย็นได้เลยนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปเล่นเกมอะไรจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดมันเครื่องร้อนเนี่ยในการเล่นใช้ สี่จี เนี่ยมันก็จะทำให้แบตมันลดเร็วด้วยใช่ไหมอันนี้มันอยู่ที่คนใช้จริงๆแต่สำหรับผมใช้โซเชียลอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่า หนึ่ง มันไม่ได้ร้อนอย่างเอาไปถ่ายรูปเนี่ยถ่ายเยอะๆเทียบกันมาเนี่ยตัวนี้ไม่ร้อนนะครับอุ่นๆนิดเดียวตัวนี้ร้อนละคือผมรู้สึกว่าเออไอเรื่องแค่นี้เล็กๆน้อยๆมันทำให้รู้สึกว่ามันสบายใจนะคือเวลาเราสบายใจเราอยู่ที่ไหนมันก็โอเคถูกปะเอากูไปเรื่องไหนแล้ว คือจริงๆเวลามันสบายใจมันทำอะไรมันก็โอเคมันมีเรื่องแบบตอดเล็กตอดน้อยอ่ะเหมือนค่างวดอ่ะค่างวดไม่เยอะหรอก หกพัน ต่อเดือนหาได้เป็นแสนแต่ หกพัน ต่อเดือนมันตอดเล็กตอดน้อยมันทำให้รู้สึกว่าโอ้จี๊ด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 ประมาณนั้นมันเหมือนประมาณนั้นแหละและเป็นรุ่นที่ค่อนข้างน่าจะคุ้มมากๆของ Samsung เลยนะครับอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดคุณใช้แบรนด์ Samsung อยู่แล้วนะนะผมเทียบในแบรนด์ Samsung เป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรน่าซื้อผมอวยเลยรุ่นนี้แหละ touch ลื่นจอสวยมากนะครับตัว top top เลยจอเนี่ย touch ดีมากติดฟิล์มแถมเคสแถมที่ชาร์จหูฟังไม่ครบไม่ต้องซื้ออะไรเลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มศูนย์บริการมีทั่วประเทศจอ burn ใช่ไหมก่อนเวลาคุณก็ไปเคลมได้ แปดเก้าพัน ได้แบตใหม่ได้อะไรมานะครับแล้วก็บางทีอ่ะมันเดินทางต่างจังหวัดแล้วมันมีปัญหาอะไรเล็กน้อยนะคุณเข้าไปศูนย์บริการได้ยังไงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมในกลุ่มนะครับส่วนตัวผมผม happy ละโอเคมันไม่ร้อนเป็น snap เล่นเกมลื่นปกติผมไม่เล่นเกมอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็น snap เนี่ยพอมันทำงานไหลลื่นผมก็ผมก็ happy ชาร์จแบตมันก็ชาร์จในรถพอมันไม่ร้อนเนี่ยมันก็ไม่ drop กระแสลงผมก็โอเคผมก็ happy นะครับแล้วก็เครื่องก็ราคาถูกได้จอใหญ่แบตอึดอีกต่างหากก็ถ้าใครแบตไม่อึดหรือมีปัญหาอะไรก็ไปให้ช่างเช็คหรือว่า Factory Reset สักรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการมาบอกเล่าดีกว่ากับการที่ได้มานะครับใช้มันเครื่องหลักแทนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะปล่อยไม่ปล่อยเนี่ยผมก็จะมีคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแหละสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ